ทหารเนี่ยมันเครียดพอไปสนามรบปุ๊บไม่เคยติดเหล้าบุหรี่มันจะติดเหล้าบุหรี่แล้วร่างกายมันจะทรุดเลยกลับมานี่โทรมเลยเพราะว่าการไปรบเนี่ยร่างกายของทหารเนี่ยมันทรุดโทรมอยู่แล้วมันขาดอาหารขาดวิตามินแล้วยิ่งไปเอาเหล้าบุหรี่มาย้อมใจนะไปเลยบางคนเสียชีวิตเลย หลังจากกลับมาแต่เผอิญลุงเนี่ยโชคลุงไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ตอนนี้ย่างครับ81แล้ว
อะไรเป็นเคล็ดลับครับที่ทำให้ท่านยังแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ครับ
การออกกำลังอันนี้ออกกำลังสม่ำเสมอตามอายุแต่ตอนนี้ยังเล่นเทนนิสอยู่นะ คือตอนนี้เป็นสวที่แบบที่เขาเรียกว่าสวประเภทหนึ่งนะก็คือหนึ่งอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยทำไงให้อยู่ได้ตอนนี้เราลุงก็ยังอยู่ได้ด้วยตัวเองก็คือหากินได้ไปไหนก็ได้ขับรถได้กลับบ้านถูกไม่อัลไซเมอร์
วันนี้มาตามคำเรียกร้องของแฟนๆครับที่อยากจะชมไลฟ์สไตล์สบายๆของพลตรี ประจักษ์ วิสุตกุล วีรบุรุษนักรบกล้า 6 สมรภูมิ ไปติดตามรับชมกันครับ หลายคนอยากทราบว่าท่านยังสุขภาพแข็งแรงอยู่เลยนะครับ อายุท่านตอนนี้
80แล้วเนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดมา14 พฤษภาเนี่ยเต็มตอนนี้ย่างครับ81แล้ว
อะไรเป็นเคล็ดลับครับที่ทำให้ท่านยังแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ครับทราบว่าขับรถเองด้วยครับผม
เคล็ดลับเหรอ คือตอนนี้เป็นสวที่แบบที่เขาเรียกว่าสวประเภทหนึ่งนะเห็นมีคุณหมอใน YouTube เขาพูด เขาบอกเขาจะคุณหมอเขาบอกเขาจะรักษาตัวให้ถึง120เขาเราก็ฟังท่านพูดคุณหมออะไรก็จำชื่อท่านบอกว่าอันดับหนึ่งคือสวประเภทหนึ่งก็คือหนึ่งอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยทำไงให้อยู่ได้ตอนนี้ลุงก็ยังอยู่ได้ด้วยตัวเองก็คือ หากินได้ ทำกับข้าวพอกินได้ไปไหนก็ได้ขับรถได้กลับบ้านถูกไม่อัลไซเมอร์ <laughs> นี่แล้วก็สำคัญการออกกำลังอันนี้ออกกำลังสม่ำเสมอตามอายุแต่ตอนนี้ยังเล่นเทนนิสอยู่นะ ยังเดี่ยวเทนนิสอยู่จำได้ว่าเป็นรองแชมป์ประเทศไทยเนี่ยเดี่ยว75ไปแข่งลาดกระบัง เกือบได้แชมป์กันเพราะว่า แม่เขาเล่นบายไปคนนึงให้เรามาตีก่อนคนแล้วไอ้คนรอชิงมันมาเลยมันก็เลยได้แค่รองแชมป์แล้วก็เคยเป็นแชมป์ประเทศไทยอายุ60แชมป์เทนนิสเดี่ยวแต่ไอ้แชมป์กองทัพบกกองทัพไทยเยอะ แชมป์สี่เหล่าเยอะเอาเหรียญเต็มเลย ก็นี่คือความแข็งแกร่งของร่างกายที่ทำให้เรา สามารถมีอายุยืนตรงนี้นอกจากนั้นก็สุขภาพ นั่นนี่ไม่ดีอย่างก็คือไม่ได้ตรวจสุขภาพเลยเป็นปีเลยเนี่ยคือเดี๋ยวนี้กองทัพไม่รู้นะตอนนั้นไปตรวจนานแล้วประมาณเกือบปีแล้วมั้งที่ไปตรวจเนี่ยเดิมเนี่ยไปตรวจก็ไม่ค่อยเสียเงินอะไรนะ ก็จะเบิกได้แต่ไอ้เบิกต้องเบิกโคราชไม่ค่อยดีเลย บางทีตอนหลังนี่เขามันมีไอ้คลินิกพิเศษพ่วงมาเนี่ยอย่างที่โรงพยาบาลอานันต์ถ้า ลุงจะตรวจครบลุงต้องเสียเงินเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยเราก็ไม่รู้อะไม่รู้นะฝาก น้องๆนายทหารว่าทำไมเป็นอย่างนั้นมันจะมีคลินิกพิเศษอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละถ้าตรวจ ไม่เสียเงินก็ได้ไม่กี่อย่างซึ่งมันตรวจไม่น้อยมากตรวจเลือดอะแต่ถ้าตรวจให้ครบนะเบาหวานความดันอะไรหรือว่าเส้นเลือดตีบตันเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยนะ เสียเงินเป็นพันอ่ะ โอ้โหเรา เอ๊ะทำไมเป็นเมื่อก่อนไม่เสียแต่บริการเขาก็ยังเหมือนเดิมนะ นายทหารชั้นผู้ใหญ่เขาก็พาไปตรวจเลยไม่รู้เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็เลยไม่เคยได้ตรวจ ก็จะมีของท่านผู้บัญชาการบอกก็จะส่งมาเราก็ลืมทุกที่ส่งใบมาว่าให้ไปตรวจเนี่ยอันนั้นอาจจะดี แต่นี่เป็นปีแล้วแต่ตรวจด้วยการเล่นเทนนิสเอ้ยกูยังเล่นเทนนิสได้ขนาดยังเดี่ยวได้อะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยไม่เป็นไรแล้วก็ลูกเขาซื้อนาฬิกาวัดที่ประจรนะก็มีคนเป็นห่วงเยอะนะเพื่อนเพื่อนท่านประธานท่านพลเอกสัมพันธ์บอกมีอะไรมึงรีบเถอะโทรด่วนสายด่วนกูนะกูเอารถพยาบาลมารับเขากลัวอย่างเดียวล้มในห้องน้ำหรือว่าอะไร ตอนนี้ลุงก็อยู่คนเดียวหาซักผ้าเองทำกับข้าวเองทำกับข้าวอะไรแล้วก็ซื้อข้าวถุงมาต้มกินไปเที่ยวไหนก็ไปก็อยู่คนเดียวอยู่กับหมา อยู่กับหมา ก็ดีมีความสุขแล้วทุกอย่างเนี่ยจิตใจสำคัญก็ต้องตัดให้หมดสภาพร่างกายก็ต้องรักษานะตรวจโรคมั่งอะไรมั่ง อย่าให้เป็นเบาหวานความดันออกกำลังสม่ำเสมอกินอาหารร้อนๆทุกวันนี้ตื่นมาเช้ามากินอะไรมากินกาแฟช้อนใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็น้ำผึ้งไอ้น้ำผึ้งเพื่อนก็ส่งมาให้น้ำผึ้งจากทางเหนือไอ้ชิดส่งมาชิดการเลิศ มันมาเยี่ยมก็กินน้ำผึ้งแล้วก็เช้าบางทีก็มะพร้าวอ่อนนะกินน้ำแล้วก็โยนให้กระรอกว่าเนื้อกินน้ำมะพร้าวแต่ตอนนี้มะพร้าวไม่ค่อยมีนะ ก็กินมะนาว มะนาวบีบกับน้ำมะขาม มะนาวกินมะนาวทุกวันก็รู้สึกมันก็ดีนะมันเหมือนได้กินตอนเช้าน้ำแล้วก็กินกาแฟกินขนมปังเช้าไม่ได้กินข้าวลุงกินข้าวกินมื้อเช้ากับมื้อเย็นแต่มันตอนแรกก็โหยแต่ตอนหลังนี่กินมื้อเดียวไปเล่นเทนนิสได้เซตสองเซตได้ก็ใช้ชีวิตมาอย่างนี้บางทีก็ขับรถไปเที่ยวตลอดแต่ตอนหลังนี่ไม่ค่อยได้ไปมันร้อนเมื่อก่อนไปนู่นนะบ้านรักไทยแม่ฮ่องสอนขับไปนี่นะอ้อมไปแม่เสลียงไปออกมาบะตากนู่นนะเนี่ยจนได้ไอ้สติ๊กเกอร์ติดมาเนี่ยไอ้รถคันนี้ <laughs> ไอ้กี่พันโค้งเลย ไปหมดนะภูลังกงลังกาไปเที่ยว คนเรามันก็ต้องเที่ยวอะอยู่มันเหงาอะเดี๋ยวอัลไซเมอร์ไม่รู้จะพูดกับใครอยู่บ้านอะหมามันก็พูดไม่ได้ แต่หมามันซื่อสัตย์ <laughs> บางทีบ้านก็อยากเหงาก็ต้องวิ่งขับรถไปก็ จ้างเขาเฝ้าบ้างอะไรบ้างดูแลหมา5 วัน 6 วันบางทีไปงานเพื่อนมาตอนนี้เพื่อนก็เสียไปเกือบ100 คนแล้ว80 90ไปมั้งเกือบ90 คนแล้วล่ะ
ท่านเตรียมทหาร
เตรียมมารุ่น4ลงในร้อยรุ่น15ตายไปก็เยอะแล้วเยอะแล้วเหลือกัน อีกสัก100 กว่านะก็ส่วนใหญ่ก็สวกันทั้งนั้นแต่ความแข็งแกร่งอะโอเคเรายังพอสู้โลกโลกมันโอ้ตอนนี้ทุกอย่างมันโทรมไปเยอะนะ ก็มนุษย์แล้วแหละทำร้ายโลก เปลี่ยนไปหมดเลยใครไม่ร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยเสร็จเลยส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ยทหารเนี่ยมันเครียดพอไปสนามรบปุ๊บไม่เคยติดเหล้าบุหรี่มันจะติดเหล้าบุหรี่อันเนี้ยเรื่องจริงเลย แล้วร่างกายมันจะสุดเลยกลับมานี่โทรมเลยเพราะว่าการไปรบเนี่ยร่างกายของทหารเนี่ยมันทรุดโทรมอยู่แล้วมันขาดอาหารขาดวิตามินแล้วยิ่งไปเอาเหล้าบุหรี่มาย้อมใจนะไปเลยบางคนเสียชีวิตเลย หลังจากกลับมาแต่เผอิญลุงเนี่ยโชคลุงไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ใช้ออกทำงานอะไรเพื่อ ไม่ให้มันเหงาไม่ให้มันเครียด ก็ร่างกายมันก็เลยยังแข็งแรงอยู่ไอ้สภาพเก่าทั้งที่มันทรุดโทรมจากการตรากตรำในสนามรบนะมาลาเรียก็เป็นซิจีดวงก็เป็น หัวนี่ก็เชื้อรากินหมดไม่เหลือผมเถิม มันทรุดโทรมแต่โอเคพื้นฐานที่เราไม่กินเหล้าสูบบุหรี่นะ มันก็จะทำให้เราอยู่ได้จนทุกวันนี้ตอนนี้ความดันอะไรปกติหมดแต่ไม่เคยไปตรวจไม่เคยไปตรวจมันไม่ดีเหมือนกันเนาะตรงเนี้ย แต่ก็โอเคยังขับรถได้ไปลพบุรีไปเสียค่าน้ำค่าไฟไปธนาคาร ไปอย่างเงี้ยนะทำได้หมดอ่ะทำกับข้าวซักผ้าก็จ้างเขาบ้างก็ใช้ชีวิตอย่างอิสระมันก็ดีอย่างนะ มันไม่มีข้อผูกพันไม่มีอะไรเสียอย่างเดียวมันเหงาบางทีก็ไปเที่ยวกับเพื่อนก็หายเหงา ถ้ามีงานนี้ไงต้องพยายามไป คบเพื่อนต้องหนึ่งรักษาร่างกายออกกำลังกินอาหารให้มันมีประโยชน์นะ โอ้แต่อาหารสมัยนี้มันลำบากเห็นเขาออกทีวีมานี่เห็นหมอพูดไอ้นมวัวจะไม่ให้กินอีกแล้วมันไม่เหมือนกันเลยวะหมอคนพูดมาแล้วกูจะ เชื่อหมอคนไหนวะเนี่ยมันงงวะมันแปลก ไอ้โยเกิร์ตนี่ก็จะไม่ให้กินอีกแล้ว นี่ก็เช้ากินนมทุกวันไข่ไข่สำคัญกินวันละ2 ฟอง แล้วก็หางานทำอย่าให้ว่างอันนี้ก็ดูพระไปตลาดพระเที่ยวดูพระดูอะไรเช่าพระมาก็มานั่งดูอะไรเงี้ยเนี่ยก็ใช้ชีวิตไป เขาเชิญไปบรรยายก็ไป ดีใจทำประโยชน์เขาให้เกียรตินะก็ไปเขาดีเขามารับแล้วก็ไปกลับไปส่งก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้ก็80ย่างเข้า81แล้วแต่ไม่รู้จะอยู่ได้ถึงรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่านะ น่าจะถึงว่ะ ลุงจะได้ไม่ต้องขับรถเรานั่งรถไฟเที่ยวไปโอ้ประเทศไทยอนาคตเราจะเจริญจะเจริญขอให้ผู้นำรักษาประเทศชาติให้มันรอดพ้นปลอดภัยจากไอ้ภัยคุกคามภายนอกประเทศอะไรเงี้ยนะให้เราสงบสุขนะ